扛拖把的小刺猬 เม่นน้อยแบกไม้ถูพื้น 有一天，小熊约小刺猬去公园玩。小刺猬很高兴地答应了。อยู่มาวันหนึ่ง หมีน้อยขอให้เม่นน้อยเล่นกันในสวนสาธารณะ เม่นน้อยก็ตกลงอย่างมีความสุข 他们走到半路上，小熊随意往地上吐了一口痰。ขณะที่พวกเขาเดินไปครึ่งทาง หมีน้อยก็ถ่มน้ำลายลงบนพื้น 小刺猬赶紧走过去，用拖把把痰拖干净。他说：“多么整洁的路面，怎么能留下痰迹呢？”เม่นน้อยรีบเช็ดเสมหะด้วยไม้ม็อบ เขาพูดว่าจะมีเสมหะอยู่บนถนนที่สะอาดเช่นนี้ได้อย่างไร 小熊很难为情地说：“请让我扛着拖把吧。”小刺猬把拖把递给了小熊。หมีน้อยพูดอย่างเขินอาย ได้โปรดให้ฉันถือไม้ม็อบเถอะ เม่นน้อยยื่นไม้ม็อบให้หมีน้อย 小熊扛着拖把，但是他再也没有往地上随意吐痰，因为拖把老是提醒他要注意环境卫生。หมีน้อยแบกไม้ถูพื้น แต่เขาไม่เคยถ่มน้ำลายลงบนพื้นอีก เพราะไม้ถูพื้นคอยเตือนให้ใส่ใจกับความสะอาดของถนนอยู่เสมอ 第二天，小熊就说：“小刺猬，今天你不用扛拖把了，我已经改掉随地吐痰的坏习惯了。”วันรุ่งขึ้นหมีน้อยพูดว่า เม่นน้อย วันนี้ฉันไม่ต้องการแบกไม้ถูพื้นแล้ว นิสัยเสียของการถุยน้ำลายได้หายไปหมดแล้ว ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ